าย เฮามาเว้าเรื่อง
ข้อยออกข้อยออกมาเหี่ยวในนี้ข้อยออกมาเหี่ยว มื้อนั้นข้อยออกมาเหี่ยวเนาะข้อยเหี่ยวไปเหี่ยวมา เห็นแสงแสงพูนเป็นโดดลงมันเสียงผีปอบบ่วะมันเสียงหยังวะมันโดดลงเลยแสงน่ะ
ถ้าเป็นดาวตกก็คือดาวตกเนาะ
ทั้งตะเวนออกล่ะมันโดดลงเลย
อืม
ตอนข้อยไปอยู่ใหม่ใหม่ข้อยก็เห็นอยู่หลังบ้านข้อยหมาข้อยลุกไปเหี่ยวตีหนึ่งอะข้อยเห็นแสงเนาะมันเป็น
โดด
เป็นนวลนวลแดงแดง
เนี่ยข้อยมานอนบ้านหลังเนี่ย ข้อยมานอนบ้านหลังเนี่ยคิดเบิ่งดูหน้าต่างข้อยเปิดนอน
ลูกข้อยว่าบ่ย้านเด้อแม่จักสิย้านอิหยัง
หน้าต่างข้อยเปิดนอนเนาะอีแตนอีอีแตนก็นอนฮ้าน พักนี่ล่ะพักเทิงนี่ล่ะพวกข้อยก็นอนอยู่ข้างหน้าโทรทัศน์เนาะหมาก็เห่าป้าเป็นแสงห่างกันปานนี้ล่ะแสงไฟแดงๆลอยลอยลอยหมาก็เห่ามาเห่ามาออกหนทางพี่แหล้ว
อืม
เจ้าว่า
ป้าว่าท่านว่า
รู้อยู่ว่าเจ้าว่าแต่ว่าข้อยล่ะว่าเอง
มันมันคือสิมันคือสิซามไปแน่ล่ะแต่อยู่ไร่บ่อนอีนิตาอยู่นั่นมันก็ยังซามแล้วบ่เห็นเดี๋ยวนี้
เออ ข้อยว่าเอง มันสิแสงอิหยังเท่านั้นล่ะ
มันอาจจะเป็นทางผ่านมัน
เออมันเป็นแสงห่างกันจักห่างกันเป็นนิ้วมือนี่ล่ะแสงแสงสองจุด
เอา เอานิ้วไว้ข้างล่างนำ อืม ห่างยาว ห่างปานใด ห่างสองนิ้วจั่งซี้น่ะ
ห่างสองนิ้วห่างกันสองนิ้วจั่งซี้น่ะมันก็เป็นแสงแสงม่องเออเป็นคู่มาเป็นแสงม่อง
อืม มันคู่กันดิ้นมันคู่กันไป มันเข้าบ้านที่ที่จันทร์บ่ได้มัน
ม่องมา หากแต่ว่าบ่รู้ บ่รู้ยินเสียงย่างนะ
มันเอามันก็
ข้อยก็ลุกขึ้นเบิ่งในมุ้งข้อยก็นั่งเบิ่งอยู่มันสิเป็นแสงม่องม่องม่องออกมายามมื้อเช้าก็ถามอีแตน อีแตนก็ว่าอีแตนก็เห็นคือกัน
มันบ่กล้าเข้าบ้านเฮา
เออมันออกมาพี่ล่ะออกผ่านหน้าบ้านออกมาเนี่ยมาออกมาพี่ล่ะ
ผ่านอยู่
ออกมาหนทางเลย แสง
อ่าแต่ก่อนที่
แต่ว่าหมาก็เห่านะ
แต่ก่อนที่จันเล่าให้ฟังที่ว่าเลาะบ้านพ่อใหญ่นั่นเด้
เออนั่นเนาะบ้านพ่อใหญ่นั่นนอนอยู่ในบ้านพ่อใหญ่บ่เสียงดังก๊วกมันฮ้องก๊วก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 แล่นอ้อมบ้านเลย ที่เจ้าว่าให้อิหยังก็ให้ผู้ใดก็เบิ่งให้ ยามละติ เออยามละเบิ่งให้ว่า มันมันปล่อยของว่าซี้ติ
มานอนอยู่นั่น
เขาปล่อยของมาว่าซี้ติมันเข้าบ้านบ่ได้ มันฮ้องก๊วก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 แล่นอ้อมบ้าน เขาว่า มันไปทางใดผีหมู่นี่
เขาปล่อยมาแล้วปล่อยตำลมตำแรงเขาต้อง ไปใส่มาใส่ต้องเขาพยายามใส่ใส่สอยใส่ผ้าป่าอินมบอกห้าม บอกอย่าลืมเด้อแม่ใส่พระอินมบอกให้ใส่ตลอด ถ้าเขาปล่อยของมายันมันซนเฮาเฮาก็ มีอันเป็นไปเจ็บไข้ได้ป่วยแก้ยากเด้อ
อืม อืม
ผมมาตามแล้วแรงตามรถมันแก้ยากเด้อ
โอ้ยมันมาบ่ได้ดอกเสียเห็นบ่ เสียทั้งอิหยังก็นี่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 แหวนแหวนช้างติแหวนหางช้างก็อิหยังก็เบี้ยแก้ตินี่แก้ โอ้ยมันมาบ่ได้ดอกของดีอยู่นี่
ป้าสามองค์เด้อ
อยู่อยู่นี่ผีปอบหลายติ
อืม หลายแล้วเว้ย
หลาย
เอ็มมาบ่ที่จากข้อยแล้วติ
ยางส้นกันจ้ะ เพิ่นว่ายาง
ผีปอบ
มันหล่นมันหล่นข้อยเก็บแบ่งเอาวะ
ส้นมันเด้อพี่ปอบ
อืม อืม
แบ่งเอา
โอ้ยพี่ปอบบ้านนี่แต่มันหลายคักเนาะ พาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำมนต์
อืม
โอ้ ผีปอบบ้านนี้ย่างซนกันเลยเนาะเนี่ยผีปอบบ้านเนี่ยเพิ่นว่าย่างซนกันเลย
อืม
มาหลายคักผีปอบบ้านเฮาหลายคัก
แล้วทีนี้มี มีคนที่ แม่นบ่ มีคนที่เขาสิไปขอเลข ขอ ขอหวย
ม
ขอหวยเออ
ีมี แม่ใหญ่นั่นเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่เดะ
เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใด
อ้าว เพิ่นไปขอหวยมื้อ มื้อ มื้อ มื้อหวยออกนั่นล่ะเพิ่นไปขอหวย
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เพิ่นไปขอหวยมื้อหวยสิออกนั่นล่ะ เพิ่นกำลังท่อง
วางไว้ดีล่ะเดี๋ยวหมามันกินเองละ
ที่เพิ่นกำลังสิว่าท่องสักคงสักเคนี่นี่ล่ะ
วางใจขึ้น
เพิ่นเว้าให้ฟัง
อา
เออ แล้วเสียงมัน ลูกมันไห้ใหญ่ใหญ่เทิงต้นไม้ แล้วทีนี้เพิ่นก็บอก มันก็บอกลูกมันว่าหล้าหล้านอนอยู่นี่เด้อว่าซั้นว่า อั่น แม่ลงไปบอกเบอร์เพิ่นจักคราวก่อนซั้น ชากลงมาจากต้นไม้ <laughs> แม่ใหญ่นี่แล่นดอกเดะ เนี่ยแม่ใหญ่บ้านทงน่ะเพิ่นเว้าสู่ข้อยฟังอยู่เพิ่นยังบ่ทันตายเลย
อืม อืม
ว่า
อืม อันนี้บ้านข้าง ๆ กันแม่นบ่
อืม บ้านข้างข้างกันนั่นล่ะ
อืม
มาขอหวย
มาขอหวย
อืม
ก่อนหน้านี้มีคนไปขอแล้วติ
ผีตายท้องกลมเหมือนนั้นเนาะ
ผีตายท้องกลมยังว่านั่น
อืม
อืม ผีตายท้องกลมที่เพิ่นไปขอน่ะนะ
อืม
บ่แม่นบ้านข้างข้างดอก อั่น ที่เพิ่นเว้าให้เราฟังแม่ใหญ่น่ะ เพิ่นเว้าให้เราฟัง
คือมีคนตายท้องกลม
นั่นล่ะ
แล้วมีคนไปขอก่อน
เออ เออเออ
เออบ่ทันมีไผไปขอ
บ่ทันมีไผมาขอดอกหวา
แล้วเพิ่นไปรู้มาได้จั่งใดว่าต้องเฮ็ดแบบใด
ก็ พวกซุมนี้เขารู้เว้ยไปขอหัวขอเบอร์มันก็ท่องสักคงสักเคเขามีอันได้ท่องแล้วแหม เขาจั่งไปขอหวยได้
อืม ๆ ๆ
เออ สำคัญที่ท่องอยู่มันชักลงมานั่นติ
ท้องมาทันจบ
ท่องบ่ทันจบไปคนละมุมบ่เกี่ย <laughs> เพิ่นว่า โอ๊ย อั่น ใหญ่มาอั่นนอนห่มผ้า <laughs> ตั้งหลายมื้อว่าซั้นว่า ไข้ว่าซั้นว่า เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่
อืม
อืม ซุมื้อเพิ่นยังบ่ตายดอกเพิ่นยังอยู่ ซุมื้อน่ะแม่น่ะ
อั่นตื่นเช้า ป อันได้คลุมโปงบ่ล่ะ
นี่เรียกว่าคุ้มนี่ล่ะนั่นล่ะนั่น
เออ
คลุมโปงแม่นบ่
ล่ะ
เออ คุณปู่ <laughs> ผ้าคลุมโปง
หัวโขน
<laughs> ผ้าหัวโล้น <laughs>
เออ ๆ ชีวิตชีวิตบ้านบ้านเนาะค่ะเนาะชีวิตบ้านบ้าน
เออ เออ
หลายคนอาจจะบ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ถ้าติดใจกาแฟหีใหญ่เหรอเนี่ย